สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะขอนำ lore ของเกม Honkai Impact 3 มาเล่าให้ฟัง โดยคลิปนี้จะเป็นการเล่าจุดเริ่มต้นของ Bronya zaychik ก่อนที่จะมาถึง St.Freya Personality ของ Bronya แล้วก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของ Bronya หยำฉาแห่งจักรวาลฮงไค โดยข้อมูลทั้งหมดนี้จะเป็นข้อมูลที่รวบรวมมาจากหลายส่วนทั้งมังงะตัวเกม แล้วก็ข้อมูลของเกม ถ้าหากมีข้อมูลที่ผิดพลาดก็ขออภัยมาณที่นี้ครับ เชิญรับชมรับฟัง Enjoy ครับผม Bronya เป็นเด็กกำพร้าที่สูญเสียบ้านและครอบครัวไปในสงครามฮงไคครั้งที่ 2 และถูกจับตัวโดยกองทัพไซบีเรียที่มีเป้าหมายในการสร้างกองกำลังทางทหารของตัวเอง แน่นอนว่า Bronya ก็ถูกฝึกในฐานะทหารเช่นกัน แต่ด้วยพรสวรรค์ในการสังหารของ Bronya ทำให้ตัว Bronya เนี่ยกลายเป็น sniper ที่น่าเกรงขามจนถูกขนานนามว่า The Silver Wolf of Ural ในภารกิจลอบสังหารโคโคเลีย สมาชิกทีมทั้งหมดถูกกวาดล้างยกเว้น Bronya เธอตื่นขึ้นมาในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าของโคโคเลีย และสาเหตุที่เธอรอดก็เพราะว่าโคโคเลียนั้นมีนโยบายที่จะไม่ฆ่าเด็กๆ Bronya ถูกรับเลี้ยงเข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวอย่างรวดเร็ว และมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับหญิงสาวที่ชื่อว่าเซเลโบเรเลีย แต่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้านี้ก็ได้ซ่อนความลับอันดำมืดเอาไว้ จุดประสงค์ที่แท้จริงของมันก็คือ เพื่อการทดลองที่ถูกเรียกว่า Project X10 ในระหว่างการทดสอบ Bronya แสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมกับความสามารถในการปรับตัวเข้ากับพลังงานฮงไคทำให้เด็กผู้หญิงที่ชื่อซินเมาเนี่ยอิจฉาและทำการผลัก Bronya ตกลงจากบันได มิหนำซ้ำยังกระทืบขาของ Bronya ซ้ำด้วยนะ ยังไงก็ตาม Bronya ก็เลือกที่จะไม่ได้บอกโคโคเลียว่าซินเมาเนี่ยเป็นคนทำอยู่มาวันหนึ่งเซเลก็ถูกลักพาตัวโดยแก๊งชาวรัสเซียอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งมีเป้าหมายในการลักพาตัวเด็กไปขาย Bronya ได้ทำการบุกเดี่ยวฆ่าทุกคนที่ขวางหน้าและช่วยเซเลออกมาได้โดยแทบจะไม่ได้รับบาดเจ็บเลย หลังจากที่ช่วยเซเลกลับมาได้ Bronya ก็ได้ถูกเลือกในการเข้าร่วมการทดสอบ Project X10 เพื่อปกป้อง Bronya เซเลจึงอาสาเข้ารับการทดสอบแทนโดยที่ตัว Bronya เนี่ยไม่รู้ แต่ Project X10 กลับล้มเหลวและเซเลก็ได้หายตัวไปในมิติควอนตัม ไม่นาน Bronya ก็ได้รู้ทุกอย่างจากโคโคเลียและขอสิทธิ์ในการเข้าถึงการทดลอง X10 โดยขู่ว่าจะฆ่าตัวตายถ้าหากถูกปฏิเสธ โคโคเลียจึงได้บอกกับ Bronya ว่าเพราะขาที่บาดเจ็บทำให้เธอไม่สามารถอยู่ในสถานะควอนตัมได้นานมากกว่า 5 นาที แต่ในความเป็นจริง Bronya ไม่มีความตั้งใจที่จะกลับมาอยู่แล้ว เพราะว่าเธอมุ่งมั่นจะหาตัวเซเลให้ได้ หลังจากเข้ารับการทดสอบ Bronya ได้เข้าสู่มิติควอนตัม Bronya ได้พบกับเซเลอีกครั้งทำให้เซเลรับรู้ได้ว่า Bronya เนี่ยได้เข้าร่วมการทดสอบ และขอร้องให้ Bronya กลับไป แต่ Bronya ก็ปฏิเสธ เมื่อเวลาผ่านไปนักวิจัยของ Anti-Entropy ก็พยายามดึง Bronya ออกจากมิติควอนตัม แต่ Bronya ก็ขัดขืนความพยายามทั้งหมดของพวกเขา พลังงานฮงไคก็เริ่มทำลายสมองและขาของ Bronya เซเลจึงทำการสารภาพความรู้สึกที่เธอมีทั้งหมดต่อ Bronya ออกมา และก็ทั้งคู่ก็สัญญากันไว้ว่า Bronya เนี่ยจะหาทางนำเซเลกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริง ก่อนที่ Bronya จะจากไปเซเลได้มอบของขวัญจากอารยธรรมโบราณให้แก่ Bronya เป็นหุ่นยนต์ชนิดหนึ่ง Bronya ได้ตั้งชื่อว่าโปรเจกต์วันนี่ซึ่งจะทำตามคำสั่งของ Bronya ทุกประการ จากนั้นเซเลก็ทำให้ Bronya ประหลาดใจด้วยการจูบลา ครับ จูบลาแบบจูบอะแบบคนรักเลยอะ ผลจากการอยู่ในมิติควอนตัมนานกว่าที่ตั้งใจไว้ทำให้ Bronya เนี่ยสูญเสียความสามารถในการรับรู้ทางอารมณ์ที่หลากหลาย ต้องใช้ขาเทียมเพื่อช่วยในการเคลื่อนไหว และใส่ไบโอชิปลงในสมองเพื่อความอยู่รอด ไม่นานความหวังใหม่ของ Bronya ที่จะทำให้เซเลกลับมาก็ปรากฏขึ้น สิ่งนั้นก็คือพลังงานแฮชเชอร์ที่ raiden mei ครอบครองอยู่ โคโคเลียได้มอบหมายงานให้ Bronya เนี่ยจับตัวเมย์หลังจากที่แฮชเชอร์ในตัวเมย์เนี่ยตื่นขึ้นมา แต่แผนของโคโคเลียกลับถูกขัดขวางโดยการปรากฏตัวของเคียนาคาสนา หลังจากนั้นทั้งเมย์เคียนาและ Bronya ก็ได้ถูกทาบทามให้เข้าเรียนโรงเรียนเซนต์เฟย่าในฐานะวาคิเรียของซิกชอร์ แต่สำหรับ Bronya เป็นการเข้าไปในฐานะสายลับของแอนไทโทปี ด้วยความหวังที่จะช่วยเซเลกลับมาให้ได้ การที่ Bronya ตัดสินใจในการร่วมเดินทางไปกับเคียนาและเมย์ในตอนแรก เป็นเพียงการจับตาดูทั้งคู่เท่านั้น แต่ด้วยความเอาใจใส่ของเมย์ทำให้ Bronya เริ่มเปิดใจและไม่กล้าที่จะทำร้ายเมย์ เมื่อเวลาผ่านไป Bronya ก็เริ่มเพลิดเพลินไปกับการอยู่ร่วมกับเมย์และเคียนาอย่างบริสุทธิ์ใจ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของ Bronya zaychik ก่อนที่จะเข้าสู่โรงเรียนเซนต์เฟย่า แต่ว่าทั้งหมดนี้ยังไม่ใช่จุดเริ่มต้นของตัวเกมนะครับ ยังมีมังงะอีกหลายส่วนเลยที่ต้องไปอ่านเพิ่มเติมก่อน ไม่ว่าจะเป็นมังงะเซนเฟย่าไฮหรือจะเป็นมังงะ AE Invasion แต่ด้วยความที่บทของน้องในมังงะเนี่ยจะค่อนข้างน้อยน้อย ดังนั้นผมจะขอข้ามไปก่อนเลยแล้วกัน ส่วนใครที่อยากจะรู้เพิ่มเติมก็ไปอ่านได้นะครับ มีอยู่ใน Official อยู่แล้ว Bronya zaychik เป็นคนที่ขาดการแสดงออกทางอารมณ์อันเป็นผลมาจากโปรเจกต์ X10 โดยมักจะพูดเป็นน้ำเสียงและสีหน้าที่เฉยเมย Bronya ไม่ค่อยจะแสดงความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากสักเท่าไหร่ แต่ก็มีให้เห็นอยู่บ้างในบทของเวนดี้ Bronya มีบุคลิกที่ดูเป็นผู้ใหญ่และมีวิธีคิดที่เป็นเหตุเป็นผล ทำให้ Bronya เนี่ยมักจะมีปัญหาในการทำความเข้าใจแนวคิดตามสัญชาตญาณ ซึ่งเป็นสิ่งที่เคียนาคาสลาน่ามักจะทำบ่อยๆ โดยทั่วไป Bronya จะใช้รูปแบบการพูดที่สุภาพกับทุกคน แต่สำหรับคนที่เธอคิดว่างี่เง่า เธอจะใช้ท่าทีที่เหยียดหยามแล้วก็ตรงไปตรงมา เท่าที่เห็นก็มี เคียน่าและคนหนึ่งครับที่ชอบโดนด่าว่าโง่บ่อยๆ Bronya ค่อนข้างจะมีความกระตือรือร้นเมื่อพูดถึงสิ่งที่เธอชื่นชอบโดยเฉพาะเรื่องของวิดีโอเกม ในขณะที่ Bronya เนี่ยมักจะมีความสุขในการเอาชนะเคียน่าที่มั่นใจเกินเหตุ แต่ครั้งหนึ่งก็เคยถูกมองว่าจงใจให้เมย์ชนะ คำเตือนหลังจากนี้จะมีการ spoil เหตุการณ์สำคัญบางฉากในเกม ถ้าหากใครยังไม่เล่นเกมเนี่ยผมแนะนำให้ข้ามส่วนที่เหลือของ part นี้ไปได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะ mark เวลาไว้ให้ Bronya ผูกพันกับเมย์โดยที่มองว่าเมย์เป็นพี่สาว และ Bronya รักเมย์มากพอที่จะสละชีวิตของเธอ เห็นได้จากเมื่อ Bronya เผาชิปชีวภาพในสมองของตัวเองเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการทำร้ายเมย์ ในตอนที่ Bronya กลายเป็น Herrscher of Reason แก่นแห่งเหตุผลได้ทำการซ่อมแซมขาและก็สมองของ Bronya ทำให้ Bronya เนี่ยกลับมาเดินได้อีกครั้ง แล้วก็รู้สึกถึงอารมณ์ที่ Bronya เคยสูญเสียไป Bronya มีความห่วงใยเซเลมาก เห็นได้จากตอนที่เธอเสียสละตัวเองในทะเลควอนต้าเพื่อให้เซเลหนีไปได้ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยถูกบอกเป็นนัยว่ามีความโรแมนติกแฝงอยู่ สังเกตได้จากฉากใน มังงะ Azure Water ที่เซเลจูบ Bronya แต่ในตัวเกมเนี่ยจะให้ความรู้สึกเป็นพี่น้องกันมากกว่า มั้ง Bronya ยึดมั่นในคำสัญญาที่จะปกป้องเซเลและสัญญาที่จะพาตัวของเซเลไปทะเล ทั้งสองเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความเชื่อใจซึ่งกันและกันอย่างไม่มีเงื่อนไข เรื่องน่ารู้ของ Bronya zaychik ข้อมูลนี้จะมาจากอนิเมะและก็อีเวนต์เก่าๆในเกม ดังนั้นได้โปรดอย่าใส่ใจแล้วก็ฟังขำๆก็พอครับ ข้อแรก ของเล่นสุดโปรดของ Bronya ก็คือตุ๊กตาโฮมุ อันนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละ ข้อที่ 2 Bronya เป็นนักเล่นเกมอันดับต้นๆที่มีบัญชีเกม MMO อยู่ในอันดับที่ 98 จาก top 100 ใช้ชื่อว่า Metal Gear Bronya ในซีรีส์ In the Cooking with Valkyria Bronya ถูกจับได้ว่ามีอาหารกระป๋องซ่อนอยู่ใต้เตียงเพื่อใช้เป็นอาหารฉุกเฉิน ในอีเวนต์ In the Summer Memory Bronya เป็นที่รู้จักว่ามีเงินมากกว่า 1 ล้านในสต็อก เพราะว่าทักษะการซื้อขายหุ้นที่เหนือชั้น และก็การซื้อมิโฮโยจากเฮียเว่ย ข้อสุดท้ายชื่อของ Bronya อ่านได้ทั้งสองแบบ แบบแรกก็คือบ Bronya อีกแบบนึงก็คือบ Bronya โดย Bronya เนี่ยจะแปลว่าชุดเกราะ ส่วนซาชิกเนี่ยจะแปลว่ากระต่าย ชื่อเต็มของเธอก็เลยหมายถึง Armor Bunny หรืออ้างอิงถึงหุ่นยนต์ที่เธอใช้สู้แหละครับ Bronya zaychik เป็นตัวละครที่มีความ suffer ในชีวิตที่สูงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียครอบครัวในสงครามฮงไคครั้งที่ 2 หรือจะเป็นการที่ต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดจากค่ายทหาร การพบครอบครัวใหม่ แล้วก็การสูญเสียครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง การถูกทรยศจากคนที่เชื่อใจ แต่ก็ยังเป็นคนที่พร้อมทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับครอบครัวของตัวเองเสมอ Bronya ถือว่าเป็นตัวละครหลักที่มีบทค่อนข้างน้อย เอาจริงๆ ถ้านับ airtime เนี่ย น้อยกว่าตัวละครในแก๊ง 13 วีรชนบางคนซะด้วยซ้ำ แล้วก็ถ้าหากไม่นับบทที่ 12 เนี่ย Bronya ในบทอื่นจะค่อนข้างเทไปทางตัวละคร support ออกมาแต่ละทีก็จะเน้นนอนไวจนได้ฉายายำช้ากันเลยทีเดียว ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ ประวัติตัวละคร Bronya ก่อนเข้า St.Freya ก็ต้องยอมรับตามตรงว่า Bronya เนี่ยเป็นตัวละครที่ในส่วนของมังงะหรือส่วนเสริมเนี่ยจะมีบทค่อนข้างเด่น แล้วก็มีความ เฉิดฉายในการต่อสู้ออกมามากๆแต่ว่าพอมาอยู่ในตัวเกมเนี่ยบทของน้องจะค่อนข้าง เบาบางมีบทเท่ๆไม่กี่ฉากส่วนใหญ่จะเน้นเป็นตัวละคร support เพื่อนแต่ก็เป็นตัว support ในบทสำคัญนะ ก็หวังว่าในบทหน้าเนี่ยน้องจะได้เฉิดฉายเต็มๆมีบทเท่ๆน้ำตาไหลเหมือนเพื่อนๆเขาบ้างแล้วกัน ถ้าหากใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ